รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการตลาดสดพระรามสี่พาคุณผู้ชมมาร่วมส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยในจังหวัดเชียงรายหลังผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเราขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ชาวเชียงรายกลับมายิ้มได้ในเร็ววันค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่เห็นอยู่ด้านหลังเราก็คือแม่น้ำกกวันนี้เราก็จะมาดูผู้ประกอบการร้านอาหารอีกหนึ่งร้านที่ประสบภัยน้ำท่วมเหมือนกันนั่นก็คือร้านชีวิตธรรมดานั่นเอง
ชีวิตธรรมดา Coffee House ร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกกในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายของพี่อ้อนสาวสวยอดีตแอร์โฮสเตสที่ผันตัวเองมาทำร้านคาเฟ่กว่า สิบสาม ปีแล้วล่ะค่ะพี่อ้อนเล่าว่าตั้งแต่ทำร้านมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงขนาดนี้มาก่อนค่ะ
ตอนตรงนี้ก่อนเป็นอะไรครับพี่อ้อนตรงเนี้ย
เมื่อก่อนก็จะเป็นที่ลงมาสวยๆ terrace ไว้เรือมาจอดได้หญ้าสวยๆมีม้านั่งยาว
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เธอเรียนไปไหนคะ
terrace
ไปกับน้ำ
ลอยไปกับน้ำลงแม่น้ำโขงไปเรียบร้อย
วันที่น้ำมันมาหนักๆที่มันมาปุ้มโอ้โหปุก
ค่ะ คืนนั้นวันที่สิบตีหนึ่งน้ำเริ่มเริ่มผิดปกติค่ะมาแรงก็ไลน์เข้าไลน์กลุ่มร้านก็บอกน้องพนักงานว่าช่วยด้วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตีหนึ่งก็คือขนของย้ายกันจนถึงประมาณบ่ายสามของอีกวันหนึ่ง
เออ แล้วน้ำมันท่วมมากี่โมง
บ่ายสามคือไม่ไหวแล้วคือต้องหนีคือเข้าเข้าขั้นอันตรายมาก
พอน้ำมันมาแรงแล้ว
มาแบบแรงมากแรงเหมือนจะพัดเอาเราไปด้วยได้เราอะนึกว่าน้ำมันจะขึ้นมาจากแม่น้ำแต่เปล่าค่ะน้ำมันอ้อมมาทางหลังบ้านค่ะมันเข้าอ้อมมาในซอยในหมู่บ้านก่อนที่น้ำแม่น้ำจะขึ้นซะอีก
เออ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือตรงนี้คือขึ้นหลังกับหลังบ้านขึ้นก่อน
ใช่ใช่ในซอยหมู่บ้านท่วมมาก่อนค่ะพอมันท่วมแล้วทีเนี้ยมันเร็วเลยเร็วมากๆน่ากลัว
มันไวเลยตอนนั้นเราก็คือเอาล่ะนอกจากจะขนของแล้วคือเราเอาชีวิตไว้ก่อน
เอาชีวิตเอาชีวิตเพราะมันไม่ใช่แค่เราด้วยชีวิตคนอื่น
เพราะว่าถ้าเกิด ใช่คนอื่นด้วยเราก็ไปเลย
หมาแมวอยู่บนเรือกันหนี
คุณพ่อคุณแม่เอาไปหมด
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาหนีตั้งแต่ตีสี่วันที่
วันแรกแล้วที่เราเริ่มเก็บของถึงสามบ่ายสามแล้ว
วันแรกแล้ว ใช่ ใช่แล้วตัวเองพอตอนหนีก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แล้วสะพานถูกตัด
หลังจากต้องทิ้งร้านเพื่อเอาชีวิตรอดเพราะกระแสน้ำทั้งแรงแล้วก็เชี่ยวพี่อ้อนกับลูกน้องอีกกว่า สิบห้า ชีวิตก็ไปติดอยู่อพาร์ตเมนต์แถวๆหน้าปากซอยไม่ไกลจากร้านค่ะทุกอย่าง set zero ไฟน้ำอาหารถนนหนทางถูกตัดขาดทุกคนต้องอยู่ในสภาวะช่วยเหลือตัวเองให้ได้แต่ยังโชคดีที่น้ำมาเร็วแต่ก็ไปไวค่ะใช้เวลาประมาณสามวันน้ำก็ลดพี่อ้อนกลับเข้าพื้นที่ได้แต่สภาพหลังน้ำลดเนี่ยสิต้องบอกว่า พินาศสุดๆ
สภาพที่มาเจอเป็นยังไงบ้างหลังจากน้ำลด
เปิดประตูเข้าไปก็คือเหมือนบ้านร้างแล้วแรงดันจากน้ำก็คือสู้กับเราค่ะพอเปิดเข้าไปก็คือทุกอย่างในบ้านลอยผสมปนเปยุงเหมือนไม่ได้กินเลือดมาเป็นร้อยปีแล้วก็มาลุมพี่แบบ
ค่ะ ว้าย เออ
ยุงเต็มตัวไปหมดเลยน่ากลัวมาก
ความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
ความรู้สึกคือมันมันน่าจะเยอะจนไม่รู้สึกอะค่ะ
เออ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่น้ำมันคือโคลนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเห็นนะคะโคลนหนึบหนับเหม็นมาแบบท่วมตัว
มาจากไหน มาหมดเลย
มาหมดเลยคือเหยียบเข้าไปในบ้านก็คือเป็นโคลนตรงนี้ก็เป็นโคลนแบบแทบจะเหยียบอะไรไม่ได้เลยเอออันนี้คือทุกปีที่มันขึ้นมามันก็แค่ตรงนี้ก็ยังทำ record ไว้เลยปีสองพันยี่สิบสองศาลพระภูมินะถึงนี่
โยเนี่ย แค่นี้ อ๋อ
ถึงนี่
ก็ไม่ได้
ถึงนี่
ท่วมศาลพระภูมิ
ไม่
ท่านก็คงอยู่สบายอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันท่วมท่วมถึงตรงนี้เลยใช่ไหมพี่อ้อน
ถึงนี่ใช่ ค่ะก็ทำขีดไว้
สูงมากเลยเนาะท่านคือชั้นนี้ตรงนี้คือตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มิตาดิฉันค่ะคุณเพราะอุยแม่อุยเนี่ยไม่ยอมออกนะ ใช่ไหมฮะ
คนที่อยู่ในซอยอะค่ะบ้านชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อายุเยอะกันแล้วคุณยายก็ไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วมอยู่มาอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วมันก็ไม่เคยท่วมคุณยายก็ไม่ยอมออกบ้านนะคะเราก็เป็นห่วงเพราะไม่มีใครบ้านเรามีเรือก็ให้น้องกลับมาแล้วก็พาคุณยายออกไปต้องไปปลุกบอกว่าน้ำจะขึ้นบ้านยายแล้วยายตื่นหนีต้องหนี
บอก เพราะเพราะว่าคนเฒ่าเพิ่นกับว่าฮู้หรอกว่ามันจะท่วม
ค่ะ ค่ะ
บอกเคยเห็น
บอกว่าไม่ท่วมหนูจะไปไหนจะหนีไปไหนกันค่ะก็ทุกคนก็คือหนีไม่มีใครอยู่ก็เป็น
เออ
dead zone ค่ะ
อืมตรงเนี้ยนะฮะ
น้ำไฟก็ไม่มี
งานช้างก็คือการฟื้นฟูนี่แหละค่ะ พี่อ้อนกับน้องๆในร้านช่วยกันทำความสะอาด หรือของที่ใช้ไม่ได้ออกหมดค่ะ เพื่อซ่อมแซมใหม่ พี่อ้อนบอกว่าห้องครัวเสียหายหนัก โดยเฉพาะตู้แช่เย็น จมไปหลายใบ ส่วนพื้นร้านก็ยับเยินค่ะ ต้องรื้อทิ้ง และต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อที่จะกลับมาเปิดร้านให้ได้เร็วที่สุด
อันนี้ก็คือปลูกใหม่หมดเลย
ค่ะปลูกใหม่หมดเลย
ตรงนั้นเนาะพื้นตรงนี้ก็คือทำใหม่
ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโคลนหมดเลยทำใหม่
และอันนี้คือปูใหม่
ปูใหม่ค่ะ
อ๋อ
หินดินทราย ไม้นี่ไม้ใหม่นะแต่พี่อ้อนใช้ไม้เก่าเท่านั้นเองมันมัน
อ๋อก็ซื้อไม้เก่ามาทำ
แต่แต่ละใช่แต่จริงๆแล้วมันคือของใหม่เพราะว่าข้างใต้โคลนมันเข้าไปอยู่หมดเลยมันก็จะเหม็นเน่าเปิดร้านไม่ได้พี่ก็เลยต้องรื้อไม้ออก
ไม่ได้ เพราะไม่งั้นเราเราขายของกินด้วยอ่ะพี่ย้อนแบบว่า renovate ได้ไวมันกลับมาสวยได้ไวอย่างงี้แปลกใจเหมือนกันนะมันไวมากเลยอ่ะ
ทนเห็นซากไม่ได้มันทำให้หดหู่ใจอะค่ะเริ่มใหม่รั้วนี่ก็คือทำใหม่หมดนะคะ
อื ม อันนี้ก็ทำใหม่หมดเลย
ทำใหม่หมดค่ะ
ฟื้นฟูใช้งบประมาณเยอะไหมคะ
ไม่ได้นับทุกบาททุกสตางค์แต่ก็เยอะอะค่ะประมาณ สี่ห้า ล้านค่ะคิดว่า
นี่เยอะนะ
เยอะมาก
ใช่เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์อีกไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆที่เราเห็นที่มันกลับมาเกือบจะเป็น
สี่ห้าล้าน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจด้วยนะปรากฏว่าถ้าเกิดเราคนคนเดียวมันก็คงไม่ได้แต่เผอิญน้องพนักงานจากที่ฟังพี่อ้อนอ่ะคือน่ารักทุกคนเลยเนาะ
อืม ค่ะ มันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ
อ่า
เขาก็ขนของทุกอย่างแม้กระทั่งแบบน้ำมาแรงแล้วเขาก็ยังบอกว่าเดี๋ยวก่อนขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงก็เริ่มกันใหม่เพราะว่าเรามีทีมที่แบบพร้อมจะไปด้วยกัน
เดี๋ยว มันเหมือนครอบครัวนะมันเหมือนครอบครัวจริงๆนะ
มันคือครอบครัว
ลูกค้ากลับมาเยอะมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างไรอ่ะ
<laughs> นักท่องเที่ยวนึกว่ายังน้ำท่วมอยู่ค่ะก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ค่อยๆดีขึ้น
อ่า แต่สำหรับบุโกะมองนะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะเรามีสองโซนโซนนี้จะเปิดก่อน
สองอันนี้อันนี้แค่แค่สิบวันเพราะว่าเราด้านบนไม่ได้เสียหาย
อ่า ค่ะ
เราก็เลยรีบทำความสะอาดเรโนเวทเท่าที่มันจะให้มันสะอาดที่สุดแล้วก็เปิดโซนนี้ก่อน
โซนนี้ก็เลยเปิดก่อนเพราะมันสูงกว่าโซนนั้นแล้วโซนนั้นเปิดหลัง
ใช่ใช่ค่ะ โซนนั้นคือห้องเบเกอรี่ทั้งห้องทำใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะมันพังหมดเลย
เพราะมันพังหมด
เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นฝันร้ายของชาวเชียงรายที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างซึ่งถือว่าหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีค่ะบางคนเกิดมา สี่สิบห้าสิบ ปีเพิ่งจะเคยเจอด้วยความที่เชียงรายอ่วมทั้งเมืองพี่อ้อนในฐานะที่ฟื้นฟูร้านได้เร็วก็ไม่รีรอค่ะที่จะอาสาออกไปช่วยคนอื่นซึ่งมีความเดือดร้อนเหมือนกันแหมต้องบอกว่าใจพี่มันได้
จากผู้ประสบภัยกลายเป็นผู้ให้นะ
ทุกอย่างมันชัตดาวน์หมดอะค่ะหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาทางเรือแล้วก็เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่เนี่ยแบบร้องไห้เลยคือแบบน้ำเงี้ยวถุงนั้นน่ะ
ค่ะ อ่า
<laughs> ประทังชีวิตแล้วถ้าครัวเราเริ่มเปิดได้เมื่อไหร่ก็เริ่มจากทำให้เพื่อนบ้านในซอยค่ะอย่างน้อยก็ไปเป็นกำลังใจคิดว่าก็ทำให้เขายิ้มได้นิดหน่อยก็ก็น่าจะดีแล้วข้าวซอยเนื้อน่องลายสลัดปลากระพงย่างน้ำสลัดบาซามิกหวานข้าวคลุกลาบเมือง
ทานคู่กับไส้ทอดอร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะค่ะ ตอนที่ร้านน้ำท่วม แฮชแท็ก เซฟบานอฟฟี่
ตลาดสดพระรามสี่